ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN Lost Belt ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่หยุดนิ่งเพราะถูกตัดขาดจากแนวโลกคู่ขนานเพียงเพราะถูกตีค่าว่าไม่จำเป็น พวกเราที่เดินทางผ่าน Lost Belt ทั้งหกมานั้นกำลังจะไปถึง Lost Belt อันสุดท้ายอันเป็นปลายทางของพวกเรา มาลองย้อนดูอุปสรรคนานับประการที่ผ่านมากัน พวกเราที่รอดจากการจู่โจมคาวเดียมาได้ได้เดินทางผ่านซีโร่เซลด้วย Shadow Border มาสู่โลกที่มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดได้ และนั่นคือ Lost Belt รัสเซีย ผู้ที่ปกครอง Lost Belt แห่งนี้ก็คือราชาผู้ปกครองเหล่ายากาจักรพรรดิสายฟ้าอีวานและคริปเตอร์คาด็อกเซมลูปุสพร้อมกับ servant ของเขาอนาสตาเซียด้วยความช่วยเหลือจากเหล่าผู้ร่วมมือที่ต้องการล้มจักรพรรดิสายฟ้าและอวิเคบรอนที่มาเยือนเพราะว่าตอบรับการอัญเชิญเหล่า servant จากประวัติศาสตร์ดั้งเดิมที่นำทัพปฏิวัติอาตาลันเต้อัลเทอร์พร้อมกับชายหนุ่มยากาผู้เติบโตมาในรัสเซียที่โหดร้ายแพสซี่ คาวเดียร่วมมือกับพวกเขาเพื่อมุ่งหน้าไปยังยากามอสโก และถ้า sense ดีก็อาจจะพอมองภาพรวมออกก็ได้ ว่าการจะปกป้องประวัติศาสตร์ของเราไว้ก็เท่ากับเป็นการทำลายโลกใบนี้ไปด้วย เมื่อจักรพรรดิสายฟ้าอีวานพ่ายเราจึงมุ่งสู่แดนศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายคำถามคือเธอเตรียมใจมามากพอแล้วหรือยัง เอาละได้เวลาตัดสินใจกันแล้วสู่การต่อสู้กับพระเจ้าซาร์คนใหม่และ master คนนั้น ส่วนเรื่องราวต่อจากนี้ขอให้ไปพิสูจน์เอาเองก็แล้วกัน พวกเราที่สามารถทำลายลอสเบลรัสเซียได้เดินทางผ่านซีโร่เซลเพื่อไปยังมหาสมุทรอาร์กติก ข้ามผ่านภูเขาน้ำแข็งและเพลิงมาสู่ลอสเบลยุโรปเหนือที่ถูกเหล่ายักษ์ปกครอง ในโลกนี้ผู้คนต่างนับถือและศรัทธาราชาแห่งลอสเบลสกาฮาสกาดีในฐานะเทพเจ้าและเหล่านักรบสตรีผู้รับใช้นางเหล่าวาคิเร่ที่เป็นตำนานร่ำลือกันคริปเตอร์ที่รับผิดชอบเขตยุโรปเหนือโอฟิเลียฟามูโซโลเน่และ servant ของเธอซิเกิร์ตผู้มีสัมพันธ์อันดีกับสกาดีและคอยปกป้องร่างแห่งจินตภาพเอาไว้คาวเดียของพวกเรานั้นได้ถูกซิเกิร์ตเข้าจู่โจมจนโดนแย่งเปเปอร์มูนไปจนได้ ตัวฉันในตอนนั้นบาดเจ็บสาหัส จนต้องถอนตัวจากแนวหน้าไปพักใหญ่ แปลว่าวิชาบริสิทธิ์ของฉันยังคงไม่ถึงขั้นสินะ พวกเราได้พบกับนโปเลียนผู้กล้าแห่งประวัติศาสตร์เดิมและได้รู้ว่ากุญแจสู่การเอาชนะของคาวเดียคือเทพพยดาเสาหลักอีกนางที่มีตัวตนอยู่ในลอสเบลแห่งนี้พวกเราจึงไปพบกับลูกครึ่งเทพหัวหน้าของเหล่าวาลคิเร่ที่มีนามว่าบรินฮิล เมื่อเราได้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์สุดท้ายมาผ่านศึกหนักกับซีเกิร์ตมาได้ ไม่ทันไรก็ต้องเผชิญหน้ากับยักษ์สาแห่งเพลิงนามว่าเซิร์ชณลอสเบลยุโรปเหนือที่เคยเกิดแร็กนาร็อกที่บิดเบี้ยวปลายทางของคาวเดียที่เข้าต่อกรกับมหาอำนาจแห่งมุสเปลไฮคือ โอ้โอจะให้ฉันเล่าบทสรุปเลยก็คงไม่ได้สินะผลลัพธ์ของศึกตัดสินน่ะมีเพียงผู้ยืนอยู่แนวหน้าของสงครามที่จะเล่าขานต่อไปได้
อ่า test test ได้ยินฉันหรือเปล่าทุกคน นี่ฉันเอง Goldolf มูซิกส์ อืมฝ่ายเทคนิคกับฝ่ายข้อมูล เวลาสำคัญแบบนี้ดันหายไปซะงั้นช่วยไม่ได้ งั้นตรงนี้ฉันผู้เป็นศูนย์กลางของการผจญภัยในลอสเบลที่สามนี้จะเป็นผู้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอง ตั้งใจฟังกันให้ดีๆล่ะ ทันทีที่พวกเราออกจากลอสเบลยุโรปเหนือและมาถึงสมุทรพเนจร พวกเราทุกคนเอาไม่สิจะพูดให้ถูกก็คือมาสเตอร์ถูกพิษของโคยันสกายาที่น่าชิงชังเล่นงานจากเค้กอาบยาพิษที่เผลอกินเข้าไปยังไงล่ะ เราจึงจำเป็นต้องหาทางช่วยมาสเตอร์กับฉันที่โดนด้วยให้ทันก่อนจะถึงวันตาย และสิ่งที่รอคอยพวกเราที่เข้าไปยังลอสเบลที่สามเพื่อค้นหายาถอนพิษก็คือคริปเตอร์อาคุตาฮินาโกะกับ servant ของเธอหลานหลินหวางนั่นเอง พวกเรามีพวกพ้องร่วมทางคนหนึ่งนามว่านาจากับมอเดรตสปาตาคัสและชิงเคอร์สามนักปฏิวัติที่เราอัญเชิญออกมาได้แต่ที่แห่งนั้นกลับมีจักรพรรดิผู้ปกครองทุกสิ่งที่ครองราชย์มาถึง สองพัน ปีอย่างจินซีฮ่องเต้ อืมปกครองมายาวนาน สองพัน ปีมันไม่นานไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย นอกจากคริปเตอร์แล้วก็ยังมีเซียงวีผู้หาญกล้าเล่นงานจนคาเดียเกือบพ่ายแต่ก็มีผู้รับสั่งของจินซีอย่างฉินเหลียงอี้ที่โผล่ออกมาช่วยพวกเรารอดไปได้แต่ทว่าเพื่อหยุดยั้งการโจมตีไม่เลือกฝ่ายผ่านเส้นทางลำเลียงของจินซีฮ่องเต้สปาร์ตาคัสได้เสียสละเอาตัวเองเข้าแลกจนสลายไปในที่สุด พวกเรานั้นได้ร่วมมือกับโคยันสกายาที่เป็นปรปักษ์กับจินซีฮ่องเต้จนไล่ตอนอาคุตาฮินาโกะได้แต่ในตอนนั้นเอง อาคุตาฮินาโกะก็เปลี่ยนร่างเผยตัวจริงในฐานะชินโซนามว่ายูจียูจีที่เร่ร่อนพเนจรมาเป็นเวลานานโดยปรารถนาจะได้พบเซียงอุยอีกครั้งและผู้ปรารถนาจะปกครองโลกอย่างเท่าเทียมผ่านอาณาจักรชินอย่างจินซีขณะที่วันตายของมาสเตอร์ใกล้เข้ามาเรื่องราวที่ได้โคจรมาบรรจบกันก็เดินทางมาจนถึงบทสรุปสุดท้าย อืมมันก็คงราวๆนี่แหละ แต่คนเขียนรายงานก็เธอเองไม่ใช่เหรอนี่ฉันจำเป็นต้องเล่าแน่เหรอ เออถ้างั้นฉันขอตัวไปดูแป้งโดขนมปังที่หมักค้างคืนเอาไว้ก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย